ไม่ใช่มันยังไม่ได้ทำเลยแต่
พี่ตูนเหรอ
ก้อนถูกไหม เออกูขาดอีกร้อยก้อน แต่คือมันมันบอกว่ามันเหลือ
ทำไมอ่ะ
มันเหลือที่งัดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สองร้อยก็
ทำไม
ว่าไงอ่อนว่าไงอ่อน
ว่าไงเก่ง
เออให้กูถูกอีกอ่ะ
เก่งมโนอ่ะมโนเก่ง
สวัสดีครับ
ไอ้กล้วยไปเลยดิ
แล้วกูทำไงอ่ะ
เราเราเรา
แจ็คแจ็คเอารถมาดิไปบ้านหลังใหม่ดีกว่า
เนี่ย
ตีเนี่ยพี่ผมผมเบิกรถตลอดแล้วพี่ไม่ติด
เฮ้ย
ขึ้นรถคันนี้พี่ตับประตู
อ่าโอเค
กระบะกูกระบะพันแก่งมัน
พี่เพิ่งมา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 
พี่ตี
มาพี่
ชีวิตผมอ่ะ
ไปรอดไป
สามารถยกให้พี่ได้นะเว้ยชีวิตผมอ่ะ
ไอ้กล้วยเดี๋ยวพี่เข้าร
ถหน่อยน้องชาย ครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ใช่เหรอพูดอย่าง
เปิดเพลงอังกฤษอาหารฝรั่งเศสบ้านอิตาลีคนขับชื่อบุญรอดผมชอบว่ะ
ไอ้ไม่ขับรถคันฟ้ามาก็ได้พี่ขับรถคันฟ้ามาก็ได้
ไปไหนกูอยาก
ไหนอะไปไหนบอกก่อน
เออตามมาแต่
ไอ้บ๊อบไอ้เหี้ย
ไปสิบตัวพี่ตัวเลยครับ
ปั๊บ
เขาบอกว่ากองตรงนั้นอะไรจุก
รีบไหมถ้ามันได้เร็วมันก็
พี่ตูนอะเขาบอกว่ากองไว้ตรงนั้นอะ
ได้แต่ถ้าไม่รีบ
โอ้
หลบหลบหลบ
หาพี่ด้วยก็ได้
ชุบเลยเหรอ
ของ
เลยครับ
ด้วยเดี๋ยว
ห้าเก้านะเพื่อนบ๊อบ
ของมึงเหลือจัดของมึงเหลือ
คุณไม่ได้อยู่จุดในในที่สิ่งที่ผมอยู่อ่ะคุณไม่รู้หรอกว่า อะไรเกิดขึ้นกับผมบ้างอ่ะ คุณก็ได้แค่พิมพ์ด่าผมไปวันนะคนที่ด่านะ นี่คือในกรณีที่มีแต่คนแบบเอ้ยไม่ชอบนะ แล้วสักวันหนึ่งคุณอาจจะแบบมีความคิดมากพอแล้วคุณอาจจะเข้าใจสิ่งที่ผมทำนะ
แก๊งดันซวยมันเข้ามันเข้าแก๊งถูกวันด้วย เข้าแก๊งถูกวันซวยเลยเหี้ยโคตรซวยอ่ะ เอาตรงๆอ่ะพี่ตีชีวิตผมว่าให้พี่ได้อ่ะตรงๆเลย
ไม่แต่มันมันไอ้ลุงคนนั้นมันก็จะตีนี่รู้ไหมมันตีได้
มันอยากตีมันอยากตีมันอยากตีใจมุใจลุงมันอยากตีแต่ว่าใจพวกพลอยใสอะไม่เอาเลยเสียงแบบงอมเลยอ่ะพี่
แต่ลุงบอกเดี๋ยวคุณจะเข้าไม้ตีทุกวันเลยเขาอะ
เออ
ไป
ใจมันอยากตีเลยมันบอกว่ากูสาฟามาเฮียต้องมาทำทำนาบนหลังคนอยู่ดีมาเอาของกูไปขึ้นอาวุธเฉยอะไรเงี้ยพูดประมาณนี้ อารมณ์มันอยากตีไปไอ้ลุงคนนั้นอะ
อะไร มึงพูดที่อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ก็หมายก็หมายความหมายถึงว่าว่ามันเราเราเราไปเรียกของใช่ไหมแล้วเอาของของเราของมันอะไปขึ้นอาวุธมันพูดอย่างเงี้ย
ขึ้นอาวุธที่อะไรกูไม่ได้เรียกชุดเตรียมอาวุธสักหน่อย
ก็นั่นก็ไม่หมายถึงที่มันพูดไง
มึงเรียกไอ้เหี้ยลุงมันดิกูกระทืบปากให้
มันบอกว่าเดี๋ยวรอลุงมาเดี๋ยวมันจะคุยกับลุงอยู่มันบอกเงี้ย
มึงเก่ง
ลุงแม็กอะลุงแม็กมา ไอ้เหี้ยสงครามตู้ว่ะ
แวอูแว
บ้านเราบ้านใหม่เป็นไงโอ้โหสนามอย่างสวยอะแบบติดแบบติดภูเขาอะ พูลวิลล่าอะไรเงี้ยเปิดพูลวิลล่าให้เขาอะ
สวัสดีครับพอดีว่าจะมาดูบ้านหลังใหม่หน่อยครับช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม ช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับโอเคครับผมครับ ไอ้บ้านหลังนี้สวยว่ะ สวยติดหูติดตาเลยนะ
โอ้ยเราอุ้มใครนี่แบบได้แบบเหินเลยอ่ะเหินโชว์เลยอ่ะ
เฮ้ยกระจกใสมากเลยบ้านหลัง
เหินลงผาเลยอ่ะเหินลงภูผาเลยอ่ะ
กระจกใสมากเลยไอ้เหี้ย ถ้าเรานอนที่นี่แบบเรานอนแบบกลายเป็นศพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ไอ้เหี้ยเราจะติดคุกปะวะว่า
เออไอ้น้องน้องข้างบนเบาหน่อยดิเหี้ยเสียงดังเว้ยน้อง แม่งเสียงดังเลยเหี้ย
เพิ่มสล็อตได้ด้วยเพิ่มสล็อตได้ด้วย บ้านนี้สี่สิบบ้านนี้อีกสี่สิบโอ้ยบึ้มบั่มเลยอะ
บ้านดีว่ะกว้างอยู่ว่ะบ้านดีอ่ะ
เลขอะไรครับ
กลิ่นดีอะผมว่า
อ่ะพี่เหม็นโต๊ะครับอ่ะมันเพราะอะไรวะบ้านหลังนี้เป็นโต๊ะครับเหรอ
เออบ้านบ้านบ้านเราจริงปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ เขาให้เชิญผิดมาหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
ว่า
เขาไม่เซ็นหรือเปล่า หรือเขาเซ็นตรงนู้นว่าพื้นที่พื้นที่เก่าเขาซ้ายมือ
ไอ้เขาเขาเซ็นเสาเสาล่างไอ้นี่เสาก่อตั้งหรือเปล่าแต่ข้างบนก็ไม่ให้เราอยู่ เออ จะไปดูชั้นบนนี้มีสระว่ายน้ำปะวะ
น้องน้องน้องเปิดประตูให้พี่หน่อยครับน้อง
ผมผมผมไม่ได้ปะดูของในตู้ได้ปะ
ไอ้ไม่มีใครเปิดประตูเลยเหรอวะเฮ้ยกูเจ้าของบ้านเลยกูไล่มึงออกนะเนี่ยเฮ้ย
คุณพรด้วยครับชอบชอบ
อย่าให้พี่ต้องมีน้ำโหว่ะน้องพี่ขอร้องละ
ใจใจใจเย็น
เฮ้ยวิวนี้คุ้นๆเลยวิวนี้คุ้นๆเลย
ครับคุณหมู
วิวไหนวะ
วิวเนี้ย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 
ไอ้เหี้ยเขาย้ายของออกหมดแล้วไอ้แจ๊คเขาไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยดูดิ มันไม่กล้าอยู่มันทนไม่ได้
ไปเลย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 ถ้าไม่อยากอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันภาพคุ้นๆปะวะมันต้องเป็นเขาที่มันต้องยืนอย่างนี้ปะวะแล้วแบบรอเราอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
มึงก็ขึ้นมาดิศาสตร์บ่อน้ำไม่เดินไปหาควาย
เออเออดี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  อ่ะพี่ตูนพี่ตูนรออะไรครับพี่พี่ตูนขึ้นมาดิบ้านหลังใหม่
บ้านใหม่ครับพี่บ้านใหม่ครับพี่
ชิวจ้า
ไอพี่ขึ้นไปได้เปล่าอ่ะ
เปิดเปิดประตูหน่อยครับฮัลโหล
น้องตี
อ่ะครับขึ้นได้เข้าก็ได้ครับ
ขออนุญาตนะ
เปิดประตูข้างล่างครับเปิดประตูข้างล่างครับเข้ามาเข้ามา
บ้านใหม่กูมันชิลจริงๆ
เปิดได้จริงเหรอเนี่ย
ได้จริงได้จริงนี่บ้านใหม่จริง
ปะปะปะ
น้องๆเหลือคนเปิดประตูให้พี่ด้วยนะจะไปกันหมดนะครับ
ย้ายสัมมโนครัวออกอย่างไวเลยดูดิปะปะ
ไอ้เหี้ยเขานอนเต็นท์เลยอ่ะเขาไม่กล้าเหยียบนอนในบ้านเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันคิดดู
เราต้องกางเต็นท์นอนพี่คิดดู
ทำตัวตามสบายได้เลยนะครับผมทำตัวตามสบายได้เลยนะครับ
ไอ้ช่องนี้มันเดินไปหล่นปะวะหรือมันมีกระจกอยู่
ไม่หล่นนะพี่ไม่หล่น
กระจกพี่มีกระจก
มึงลองมาเดินให้ดูเลยมึงลองมาเดินดิ
เดินได้ผมจะโกหกพี่ไหมอ่ะ พี่ผมเป็นคนยังไงเนี่ยโอ้โห
บ้านธรรมดาบ้านใหม่เนาะไม่คุ้นอ่ะ
ไม่พี่พี่ต้องเข้าใจว่าแม่บ้านที่นี่เขาเช็ดเช็ดกระจกใสจัดเลยอ่ะเหมือนไม่มีกระจก
เทรนใหม่อะตีเทรนใหม่ว่าเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นเทรนใหม่ละผมว่า หลังจากเทรนปลด limit เล่นไปแล้วไง เดี๋ยวจะเป็นเทรนใหม่ละยึดบ้าน
ยึดบ้าน
เดี๋ยวเป็นเทรนใหม่ละ
ชวนผมมา
หนูหนูหนูเหลือ
เขาพูดไป
เหลือคนเปิดประตูคนหนึ่งนะครับผมเหลือเปิดประตูคนหนึ่งนะ
เขาเหมือนรังเกียจเราเลยอ่ะเขาเรียกเขาแรงเรียกสะดังเลย
ถ้าออกจากบ้าน ถ้าออกจากบ้านไม่ได้ก็ถือว่า
ตุกติกนะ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 
กักขังเจ้าบ้านละอันเนี้ยถ้าพี่ตี
กักขังละ ถ้าให้กุญแจสำรองเราไว้ตั้งดอกหนึ่งแล้วจังเนาะ แต่สามารถเข้าได้
อยู่ติดบ้านไปสักคนจะเป็นไรใช่ไหมล่ะพ่อเอ้ย
ช่วยบอลช่วยช่วยช่วยบอลมาดูดีกว่าเนี่ย บอลมาดูบ้านใหม่อ่ะ
แม่งไปได้ทุกทางจริงๆอ่ะไอ้หลังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรหา
ช่วยบอลช่วยไอ้ตั้มอะไรเงี้ยดูบ้านใหม่นะเผื่อเผื่อมันสนใจอยากซื้อ
คือเราจะอุ้มแก๊งไหนแม่งก็ต้องมารอ service บ้านให้เราอ่ะสองคน
จริง
ต่ำ
เรื่องจริง
ต้องมารอซ่อมบ้านเปิดบ้านละเพราะเจ้าบ้านสั่งละ
แล้วไม่ทำอะไรเขาเลิกคิดเรียกของแค่ห้าล้านเองนะอันเนี้ย หรือเราทำเกินไปปะวะเกินไปปะ
ไอ้เหี้ยขับเวฟแล้วไอ้แท็ก
เขาบิดเองไม่ใช่เหรอ
แรงละ
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไงกูบอกแล้วแก๊งเนี่ย
ไม่แต่ถ้าพูดถึงสี่สิบเก้าใบอ่ะบวกตังเทรดอีกแสนอ่ะใบละแสนอ่ะ ลืมอยู่นะ
ก็สิบล้านเองเอ้ยก็เท่าไหร่เอง
ล้าน
ตกสิบล้านอ่ะทั้งหมดอ่ะมอง
ก็สิบล้านเองไม่เยอะนะ
งั้นเขาไม่เอาไม่เอาแท็กมากับบัตรก็จบแล้ววะ
ก็เขาไม่เอาอ่ะ
เออ
ก็เขาไม่เอาอ่ะ
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายจริงอย่างที่มึงบอกเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่มีไม่ให้ง่ายๆเลย
เออไม่ให้ดูจากคำพูดเขาแล้วเหมือนที่แจ็คพูด
โอ้แค้นนะกูแค้นนะกูจะเอาอ่ะกูจะเอาอ่ะกูจะเอาคืนอ่ะ
อ้าวไม่เป็นเบอร์บ๊อบปะ เอาเอาละสวัสดีบ๊อบ
เขาเรียกน้องๆเหรอ
เรียกเบอร์ตั้มปะ
ไม่มีดิเฮียกูจะมีได้ไงอ่ะ แต่กูไปตามให้ได้นะ
มึงมึงเอาตามให้หน่อยได้ปะ
เดี๋ยวกูขับขับไปดู
เบอร์ใคร
ไอ้ตั้มอ่ะ
มันอยู่หรือเปล่าเหอะ
อยู่อยู่มึงโทรหาดิบอกให้มันมาดูบ้านใหม่พี่ดิ เผื่ออยากซื้อไอ้ไอ้แจ็คเราไปขายต่อนะเว้ย
เออเออ
เราไปขายเราไปขายต่อนะเว้ยเรามีโฉนดมานำเสนอ
เออเพราะว่า
บ้านทำเล
เพราะว่าในสัญญาก็ไม่ได้ห้ามเราขายต่อ
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่อาศัย
ไอ้เหี้ยดวงมึงจะเหี้ยมากเลยนะ
จะกลายเป็นคนเหี้ยที่สุด
ห้าพันลูกมึงไม่ได้สักคัน
เอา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 
ไม่ได้
เอาก็เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อืม
ใจพี่
ถ้ากูตกไปตายขึ้นมาไงมึงจะรับผิดชอบยังไง
ผมเล่นแค่ในเกมนะครับ
ครับ
ไอ้เจ็ดมึงว่าชีวิตมันสวยป่าวะ
เล่นเกมนะ
เอ้ยเมลอนทำสุด
ถ้าคุณเป็น
แล้ว
หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด
แฟนคลับของฝั่งนู้น
เหี้ยเมลอนใส่สูทน้ำมันจริง
หนึ่งพันแปด
คนที่คุณชอบอ่ะคุณก็ดูเฉยๆไม่ต้องพิมพ์นะครับ
เราครับบ้านเราบ้านเรา
เอ้ยเจ็ดพาไปเลเวล
ไม่ยอม
ผมไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะไปเติมหรือว่าอะไรผมไม่ได้เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเป็นพี่เป็นน้องเขาผมไม่รู้เขาไปเอามาจากไหน
เจ็ดเพื่อนพาไปเลเวลแป๊บนึงนี่
เอาน้ำก่อนเดี๋ยวมา
แต่ในเมื่อผมรับข่าวมาอย่างนี้ในเกมผมก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย
ไปกับกูหน่อยดิ
ได้กินแปลกๆว่ะได้กินขยะ
แป๊บนึงเพื่อน
อย่าไปทิ้งครับเนี่ย
ก็ในเมื่อฝั่งทำไมคุณไม่โทษฝั่งคุณบ้างอ่ะ
นอนได้ป่ะมันนอนได้ป่ะ
ในเมื่อผมให้ข้อเสนอง่ายๆไปแล้วว่าฝั่งคุณไม่เอาเองอ่ะคุณเอาแต่คุณไม่ได้ทำตามอ่ะทำไมคุณไม่โทษฝั่งตัวฝั่งที่คุณชอบเองบ้างอ่ะฮะถูกป่ะครับ คุณต้องโทษฝั่งฝั่งอันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะ ผมเล่นแค่ในเกมผมก็จบแค่ในเกม ส่วนที่คุณบอกว่าเอ้ยมันเป็นเงินข้างนอกนะพี่
เอ้ยเมลอนพาไปเลเวลดิ
ผมไม่รู้หรอกครับจะเอามาไปไปเอาบัตรประกันมาจากไหนถ้าคุณถ้าคุณเจาะจงไปที่คนที่เขาไปเอาเงินข้างนอกเติมมาแล้วเขาเอามาให้เนี่ย
ราชา
ลองขับหน่อยเนี่ยไอ้เจ็ด
ไม่รู้จักฉายาพี่บ๊อบแล้วราชาทาซานอ่ะ
ผมจะไปรู้ได้ไงว่าเขาจะไปเอาจากคนที่เติมมาถูกปะ
ลูกลูกทาซานเนี่ยไม่รู้จักแล้วเนี่ยคนเนี้ยรู้รู้โอ้โหรู้หมดแหละ
ตัดผมได้ด้วย
ไหนไหนคนนี้คือผมจะไม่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 อ่านพวกเอาถ้างั้นถ้าถ้าที่ผมไปเรียกมาทุกแก๊งเงี้ยทุกแก๊งเติมกาชาหมดนะครับ ที่ผมไปเรียกมาอ่ะอย่างเสาร์อาทิตย์ก็เติมผมไปไปเรียกเขามาสามสิบล้านกล่องจูนเนี่ยก็เงินกาชาปะใช่ปะ
มึงเห็น เอ็ม วี เอ็มมันนี่หรือเปล่า อย่างนี้เลย
ถูกไหม
สวัสดีครับ
ผมไม่ได้เจาะจงไปที่คนคนเดียวนะ ผมบอกว่าแก๊งคุณอะมีอยู่แล้ว
สู้สู้ครับ
ก็ไม่จ่าย ก็แทงก็จบก็เล่นกันต่อ ก็ในเมื่อผมให้ไอไอข้อเสนอที่ที่ผมให้ไปแล้วอะแค่แค่คนนั้นอาวุธหายคนเดียวอะไอตีอะกุลผมก็ไม่ได้เอา กุลผมก็ไม่ได้เรียกอะไรเลย ในส่วนของกุลอะผมไม่ได้เรียกอะไรเลย ทำหมดดีกว่ากูปวดหัวแล้วผมไม่ได้ซีเรียสหรอกใครจะด่านู่นจะนี่อ่ะ
มึงแอคเฮียอะไรไว้พินพินอคคิโอ
ปะปะพิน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 
แบ็คฮูดรองเท้าผ้าใบ
ซับหมดดีกว่าเรา ชิลด้วย
น้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีนน่ะส่วนผมจมูกไม้
มาเฮียมึง
อ่ะทำไมผมถึงเรียกห้าสิบใบใช่ไหมข้อแรกเขาบอกผมว่าตอนแรกผมว่าถ้าเขาต่อมาผมลดให้อยู่แล้วเว้ยถ้าพลอยต่อมาตอนนั้นอะในตอนที่เขายังไม่ได้ไปไปเก็บ หรือว่าไปเอาเพื่อนไปไปไหนสักที่หนึงอะไปดูบัตรตอนนั้นอะคือผมยืนรอโคตรนานเลย ผมก็เลยคิดอ่ะถ้าในเมื่อเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมในการทำแบบนี้กับผมผมก็อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ผมก็เลยบีบให้เขา ผมบังคับเล่นอะถ้าเขาจะหนีหรือว่าเขาจะทำอะไร มันก็เป็นสิทธิของกูที่กูจะเล่นเปล่าวะ
ต้องมีไฟแช็กพี่
ประมาณนี้ ส่วน เอางี้ไหมห้าสิบใบเนี่ย กูไม่เอาก็ได้นะ แก๊งกูไม่เอาก็ได้นะ ยกให้เซิร์ฟยังได้อะ อืม ผมบอกแล้วว่า
พี่สกอตลงก่อนพี่สกอตมือ
อย่าให้ผมเล่นเฮี้ยๆเลย เนี่ยผมเล่นเฮี้ยแหละ
เขาบอกให้ทำ
ก็มา
พี่มีแดงพี่มีเงินแดงไหมนะพี่ยอง
มางอแงกันเนี่ย ผมเล่นใจดี
แตงรู
มีแต่กูไม่ให้มึง
ก็ ไม่ได้ใส่ใจผมเล่นเฮี้ยๆก็ไม่เอาอีก
อ่ะ
ไปอยู่ห้าหมื่นเอง
แล้วบัตรประกันพี่ให้ผมปะเนี่ย
เขาเล่นยังไงอะ
เดี๋ยวค่อยให้ค่อยเอา
ใช่ไหม
ขอมือหนึ่งพี่ขอมือหนึ่งได้บ้างเงินแดงอะ
อะไรกูเหลืออยู่ห้าหมื่น
หมื่นเดียวเองพี่หมื่นเดียวเองเหลือใช้อะไรพี่ตีกับใครพี่ตีกับใครละ
ดูก่อน
เวลานี้ผัดมาม่ากำลังอร่อยเลยครับ
บอสกูไหม
ขายแบบจูนแล้วนะ
อ้าวเขาไปไหนไม่รู้พี่
ตรงหน้ารถสี
อ่ะจบก็คือจบ อันนี้ผมไม่ได้หัวร้อนหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรนะผมปกติคืออธิบายให้ฟังเผื่อ
ก็เดินไป ตาย
อยากเข้าใจในมุมที่ผมทำไมผมถึงเรียกอะไรขนาดนี้มันไม่ได้เยอะนะเว้ยห้าสิบใบอะ จบ ผมถึงบอกแล้วบางทีอะการเป็นผู้ชม
จะ อินทำไมมันมันสตอรี่ใช่ไหมพี่เจก
การเป็นผู้ชมมันดีกว่าการเข้ามาเล่นเองครับบางทีคุณเข้ามาเล่นคุณเกลียดผมเลยก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะชอบผมในการที่ผมที่ผมเล่นแต่ถ้าคุณเข้ามาในเกมคุณอาจจะเกลียดผมเลยก็ได้ เข้าใจปะ อันนี้เข้าใจที่ผมจะสื่อปะ ประมาณนู้น
พี่แจ็คกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียบอลออกแก๊งนะเดมอนเฮด
ใช่เหรอ
เออ
เอาดีๆออกไหมอ่ะ
จริงครับ ครับเหมือนอารมณ์เหมือนน้อยใจมากเขาบอกว่า เขาตัดสินตัดสินใจอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยจะเด็ดขาดอะไรสักเท่าไหร่เขาเลยบอกว่าให้ลองลองอยู่กันเองดูก่อน
โอ้โหสภาพไอ้เหี้ย
ลองไปดูมันนี้มันแอบดูหญิงป่ะแอบอยู่กับหญิงป่ะ
ผมก็แซวๆอยู่บอกว่าออกแก๊งไปไปหาหญิงมาเนี่ยไปอยู่ด้วยกันนะ
มันก็เพิ่งจบมาก็ให้เวลามันไป
ใช่ครับ
มันก็ดำเนินกันต่อ
ผมมาทีหลังไงผมเลยไม่อยากไอ้นี่ไงผมเกรงใจคนในแก๊งเขา
แล้วเป็นไงทำไมถึงแพ้อะเมื่อวานไม่ได้อยู่อะ
เมื่อวานเหรอครับพี่
แพ้มันมันแพ้ก่อนหน้าเมื่อวานด้วยแจ็ค
ใช่เหรอ
ใช่
แพ้ได้ไง
คือ มันสู้ได้ตลอดเลยนะแบบไฟท์ใหญ่อะแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันโดนเหมือนเราอะ คือมันมากันเร็วใช่ป่ะแล้วช่วงแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยสกอตเขาก็จะหายไปหมดแล้ว แล้วคือมันหายไปประมาณสามสี่วันติดนึกภาพว่าแจ็ค
อืม
วันที่ห้ามันก็เลยแบบชะล่าใจไงคิดว่าเขาหายเหมือนเดิม ก็แยกไปอยู่เลเบลกันเจ็ดแปดคน
อืม
สุดท้ายสกอตแห่มากระทืบที่เลเบลแล้วอุ้มทีนี้แก๊งแตก แก๊งแตกกระจายกันก็โดนอุ้มเป็นสิบสิบเคสเออหายกันลืมลืมลืม หายเสร็จเด็กท้อ ไม่มากัน สรุปก็คืองอมยอมแพ้
อ่า
นั่นแหละแค่นั้นเลยแบบแค่ช่วงแบบช่วงเวลาที่มันชะล่าใจอ่ะ
แค่งอมวันเดียวได้นะแพ้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไม่มัน ไม่พี่จริงๆมันไม่ได้งอมกันแค่วันเดียวพี่เพราะว่าก่อนก่อนหน้าคือเรามันน้องๆมันก็เจอกันมาเยอะไงพี่ไม่ใช่อะไรหรอก มันจริงๆมันจะถอดกันก่อนหน้าเราแต่ว่าลองสู้ดูไง เพราะว่าวันหนึ่งได้ตีแค่รอบเดียวแล้วเขาก็หายกันเลยวันหนึ่งตีรอบเดียวแล้วก็หายตีรอบเดียวแล้วก็หาย เหมือนวันหนึ่งเล่นไฟต์เดียวอะครับ แล้วก็กว่าจะได้ตีกันทีนึงคือแบบหากันตาแตกอะ
โอ้โหทำไมคนก็เยอะไม่ใช่เหรอ
มันก็เยอะพี่แต่ว่าเด็กมันก็เยอะไงหลายคนมันก็รวมกันทีนึงมันก็ยากพี่ เรื่องพอยต์เรื่องอะไรด้วยหลายๆอย่าง
อืมอ่ะถ้ามึงรู้ว่ามึงจะต้องเข้าอ่ะมึงก็ต้องเข้าก่อนเวลาป่าวะ ถ้ารู้ตัวว่าไม่มี point อ่ะถูกป่ะอันเนี้ย มึงต้องมาก่อนเวลาหรือเปล่าวะ
ใช่พี่บอลก็พูดจนปากจะฉีกอยู่แล้วเรื่องนั้นน่ะแต่ว่ามันมัน
แก้ไม่ได้แล้ว
ไม่รู้อะพี่
เออจบไปแล้วอะ
ไอ้บอลบอลแก้ไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
มันไม่เด็ดขาดเลยด้วยไอ้เหี้ยลูกน้องมันรับมันรับมันรับง่ายไปอ่ะ
มันมัน มันติดคือบอลมันติดตลกเว้ยเวลาพูดหรือว่าเจรจาอะไรหรือว่าการประชุมแก๊งมันติดตลกเกินไปเว้ย
ก็นั่นแหละพี่
มันมันมึงสังเกตว่าล่ะไม่ทำไมเวลาประชุมแก๊งกันมีคนคอยขัดตลอดเวลา ทำไมไม่ใช่บอลที่ตัดสินใจคนเดียวเด็ดขาดไปเลยจบ ว่าจะเอาไงต่อทำติดเล่นกันไง
ใช่
เดินยากนะเว้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าผม ผมอยากให้อยากให้พวกพี่ผมผมว่าจะฝากพวกพี่ดูดูพี่บอลหน่อยเพราะว่าเขาดูเสียงเขาดู
<laughs>
จริงๆงอมจริงๆบอกเลยวันเนี้ยเขางอมจริงๆแบบเสียงแบบไอ้นี่เลยอะ แล้วก็ออกเมืองไปเลยผมก็งง
บอลไม่ไหว
พวกมึงเป็นลูกน้องแท้ๆคนใกล้ตัวแท้ๆไอ้เหี้ยมึงให้คนอื่นดูไม่ได้เว้ย
เออ กูเลยเออแล้วกูจะกูจะดูได้ไงวะพวกมึงยังรู้มากกว่าพวกกูอีกนะเว้ย
เออกูไม่ได้สนิทกับมันขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย
อืม
อย่างน้อยพวกพี่ก็คุยกับเขารู้เรื่อง
อ่ะถ้ามึงในแก๊งมึงอ่ะ
เพราะว่าเขาฟังพวกพี่ไง
คือถ้าในแก๊งมึงคุยกับมันไม่รู้เรื่องพวกกูก็คุยกับมันไม่รู้เรื่องแล้วแหละถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันฟังก็จริงแต่ว่ามันมันมันต้องคือคนข้างกายมันก็ต้องไอ้นี่หรือเปล่าคอย support มันหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ปล่อยมันออกไป
support ตลอดก็ support ตลอดครับพี่
ทั้งเรื่องของทั้งเรื่องความรู้สึกอะ มึง support ของก็จริงแต่เรื่องความรู้สึกมึงไม่ได้ support มันหรือเปล่า มึงไม่คอยเบรกเวลาที่มันแบบตัดสินใจพลาดหรือว่าที่ที่มึงสมมติถ้ามึงคิดล่วงหน้าก่อนมันได้อะมึงควรจะเตือนมันเลยเว้ย ไม่ใช่มึงรอให้มันเกิดแล้วมึงค่อยมาเตือนอะ
มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอะพี่มันมันพูดยากว่ะ ผมว่าเขาฟังน่าจะฟังพวกพี่มากกว่า เอาจากใจผมเลย
เดี๋ยวบอกลุงอะให้ลุงเรียกมันกลับมาให้
อืม
ไม่กลับหรอก คิดว่านะ
น่าใช้เวลากับตัวเองก่อนอะน่าใช้เวลากับตัวเองก่อนอะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะถ้ามัน
วันเนี้ย เจอมาเยอะแล้วเว้ย ตัวพี่เองก็เคยเป็นแบบนั้น
ทำไมวะ
ถ้าได้ออกจากแก๊งมาแล้วเนี่ย ต้องคุยกับตัวเองเคลียร์ mindset ตัวเองก่อน
ออกไป
ถ้าคนที่มัน
กี่คนอ่ะ
ถ้าคนที่ตัดสินใจออกแก๊งได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่คิดมาแล้วเว้ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันจะตัดสินใจด้วยอารมณ์
ไม่ใช่คิดวันเดียวแล้วมามาออกเลยอะถูกปะ
ใช่ มันมันไม่ใช่หัวหน้าแบบนั้นคนที่เป็นหัวหน้าคนได้
ไปนอนละ
เพิ่งตื่นครับนะ
โอ้ไอ้เหี้ยอย่าเรียกนอนไอ้สัตว์
ถามนัดนอนยังเนี่ย
ยัง
ถ้าเมื่อวานทำไมไม่มาลูก
สามสิบแปดชั่วโมงพักไง
แล้วดูสภาพ
พัก พักแล้วก็ไม่นอน
ไม่นอนคืออะไร
แล้วเนี่ยคือไม่นอนเนี่ยสภาพ
ชิล relax หัวไง
ดูหนังอะไร
ก็คือพักของกู การพักกูไม่ใช่การนอนหลับ ดู Netflix ดู YouTube ไปเรื่อย แอบดูทีมซ้อมทีมปกโปกอ่ะ
โอ้โหโคตรแรง
นั่นแหละครับพี่
นำนำมาเฟี้ยวๆแล้วก็ผ่อนอ่ะ
ความรู้สึกสำคัญเว้ย บางอย่างอะของไม่ได้สำคัญเสมอไปไม่ไม่ใช่ประเด็นแรกเว้ยของอะ ของมึงหายมึงหาใหม่ได้เว้ยความรู้สึกเสียไปแล้วมันเอากลับมายากนะเว้ยบางทีอะ
นั่นแหละพี่มันมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอ่ะ
อ่า
มันคือแบบมันคือมันมากันหลายหลายทิศอะพี่มันหลายแก๊งอะรวมๆกันอยู่อะ หลายคนไง
ไหนมันก็คัดคนดีๆดิ
มันเลย ไม่รู้อะพี่มันมันก็เลยมันก็เลยแบบการตัดสินใจมันก็เลยแบบไอ้นี่อะพี่ผมพอเข้าใจเขาอยู่แหละ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะผมอยากฝากพวกพี่แบบดูแลเขาหน่อยแบบอย่างน้อย ผมผมอยากให้เขาไปอยู่กับพวกพี่นะ แบบว่าแบบให้เขามีประสบการณ์อะ เพราะว่าตรงนี้พวกผมก็บอกไปแล้วบอกเออเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวดูแลให้
และตั้มมันไม่ออกมาด้วยทั้งนั้นอะ
พี่ตั้มก็ด่าพี่บอลกระจุยเลย
นะฮะ
จะให้กลับมานั่นแหละ
ไอ้เหี้ยกู
มีสบู่ปะใครมีสบู่บ้างปะ
ระบุ
มึงก็บอกให้ เอ ซี
ห้าสาม
ไม่มีพี่
ขอสบู่ เอส ซี สักก้อนมึงก็อาบที่นี่ดิ
มันอยู่ที่ไหนได้สามไปแล้ว
ก็นั่นแหละครับพี่
ข้างล่างนั่นไง
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ
น้าน้าไปส่งผมด้วยนะ
เจอกันเจอกัน
ครับเจอกันครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ฮัลโหลไอ้หนุ่ม เอส ซี มีสบู่สักก้อนไหมข้างล่างอ่ะ
มีครับตู้บ้าน
กูนอนนี่ก็ได้ไม่เป็นไรกูนอนกูเป็นเจ้าของบ้านที่นอนนอกบ้านอะ
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง